สวัสดีท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวิตช์ Channel คนบ้าเกษตรครับ วันนี้มาแกะกล่องครับผม แกะกล่อง กรรไกรไฟฟ้าใหม่นะครับท่านผู้ชม จ้างซื้อให้ใหม่ ก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ใหม่ๆเขาก็จะแยกออกจากกัน แต่ก็ให้เราประกบกัน เข้าไป โอเค เดี๋ยว ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราจะประกอบ เข้าด้วยกัน โอ้ยากเลย ใหม่ก็ยากแบบนี้นะครับ สายไฟ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ ใส่กับ ตัวเครื่อง ไม้แกะกล่องก็เป็นแบบนี้นะครับยาก เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเปิดใช้งานก็กดแช่ไว้ครับ เรียบร้อยแล้ว โอเคใช้ได้ ได้ครับเรียบร้อยครับผม แรกใส่เซฟ หลายเครื่องครับผม ขยะก่อน ขยะก่อน ใหม่ล่าสุดครับ สลักชื่อไว้เรียบร้อยโอเคมีอะไรบ้างอุปกรณ์เยอะแยะครับผม โอเคครับผม เจอในหน้างานครับทำการทดสอบนะครับ ตัดนะครับผม ความเร็วนะครับดูครับ ตัดง่าย
หาก็หาจ่อโพด
ตัดครับผม ขาดง่ายครับผม นี่ครับต้นน้อยก็ ทำการทดสอบ แต่งกิ่งครับผมเอาแค่กิ่งเดียวนะครับผม กิ่งแขนงนี่กิ่งเอกและกิ่งโทครับผม ให้เป็นแบบนี้นะครับ กิ่งเอกกิ่งโทกิ่งแขนงที่แตกออกมานะครับเรียกว่ากิ่งโทนะครับ แล้วก็ตัด
ปีนี้เอามาก้อนมันว่าน่ะ ปีหน้าจังตัดออกว่า แต่มื้อนี้ก็ว่าอีกเด้
เก็บครับผมตอนนี้เราเก็บก่อน หมุนออก ถอดออกครับ ทีละอย่าง ถอดสายออกถอดแบตออก เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกลับบ้านค่อยเอา ไปชาร์จนะครับชาร์จแล้วก็เอาไปทิ้งขยะ โอเคครับผม โอเค